เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินกับการทำความสะอาดบ้านแบบเดิมๆ ทั้งน่าเบื่อทั้งเหนื่อยและเสียเวลาชีวิตมากแม่กิ่งเลยต้อง search หาตัวช่วยที่จะทำให้งานบ้านเหนื่อยน้อยลงจนได้มาพบกับตัวนี้เลย Autobot Eureka New สี่ร้อย ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เจ้าตัวนี้นะคะคือเครื่องล้างพื้นและดูดฝุ่นแบบไร้สายที่มีฟังก์ชันหลากหลาย ใช้งานสะดวกโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสายไฟ มาพร้อมถังน้ำที่สามารถเติมน้ำยาทำความสะอาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดคราบสกปรกก่อนใช้งานนะคะเราก็เติมน้ำลงไปในถังนี้ได้เลย ต่อด้วยน้ำยา หนึ่งถึงสอง ฝา เสร็จแล้วก็นำประกอบเข้าเครื่องแค่นี้ก็พร้อมดูดพื้นแล้วค่ะ ก่อนเริ่มทำความสะอาดนะคะก็กดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ได้เลย และมีปุ่มปรับระดับได้สองระดับ มีฟังก์ชันการดูดน้ำสามารถดูดน้ำหรือของเหลวที่หกบนพื้นได้ และฟังก์ชันการขัดถูพื้น มีการออกแบบที่สามารถขัดถูพื้นเพื่อกำจัดคราบสกปรกและทำให้พื้นเงางาม ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ก็นำกลับมาวางที่ฐานและกดปุ่มนี้เพื่อให้เครื่องทำความสะอาดตัวเอง เสร็จแล้วก็นำตัวถังน้ำเสียไปล้างกันค่ะ โอ้โห นี่คือน้ำที่ดูดได้ค่ะทุกคนสกปรกมาก ใช้แปรงขัดแบบนี้ได้เลย แถมแบตเตอรี่มีอายุการใช้งานยาวนาน ต่อจากนี้การทำงานบ้านก็มีความสุขมากขึ้นแค่มีเจ้าตัวนี้ ประหยัดแรงประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย แล้วอย่าลืมให้ Autobot Eureka New สี่ร้อย มาดูแลงานบ้านของเรากันนะคะ